มีสูนอาสาสมัครเข้ากันกัใครฝ่ายพลเรือนนี่นเองระดับป <c oughs> ระเทศในการรุกอุตสาหกรรมต้นแบบในด้านการรองว่ารัชการจัดสริมประธานในวิธีด้วยความยิ่งยิยิ่งทั้งน่้ครับส่ในรายละเอียดข้อมูลในข่าวทา่เราเสนบ ตั้งแต่60ปีขึ้นไปเป็นคุคชลที่มากที่สุดในตนลในด้านศาสนา ถึงร้อยกิโลเ,เมื่อเช้าผมกำลัรีบมาตัวมาสายปรากฏว่ามาเร็วไปต,ตึ้งทางเกษาารตรสังกัดกระทรวงเกษตรสหกรณ์นะครับรวมทัง้งนนะเดีเ๋ยวข้อมูได้นำะ การประกวดน้เ้าวน้ำหอมครับนากเลืนอระดับหนึ่งได้แก่นายเสมอทประจันประหลุกนะครับขาประตูครับเกร์ไวยะดับการบริโกนะครับเก้าสิบจดปีผมแปดสิเจ็ดเอ้ผมเจ็ดสิด นี่พ่อผมพ่อคนเดิเลยยกพ่อสมานครับพ่อสมานอยู่ที่ไหนอยู่ตาไปแล้วครับที่ป้นแม่ผมที่เบมทุกทที่ของบ้านเราใช่ไหมที่บายาครับไปลวกวิจารณ์ด้วยครับวิจารณ์ไหนครับวัดนชัดวัดชเนาะเก้าสิบเจ็ดปีผมแปเจ้าผมเจ็ปี่พอผมพ่อคนเดิเลย่อยก่พ่อสมานครับ พอสมานอยู่ที่ไหนอู่ตาไปแล้วครับนี่ประสิทธิ์แม่ผมวัหนประักษนีประสทิ์แม่ผมประสิทธิ์นุ่งพระสูงแม่กระทุงพระทุงแม่ตาจแล้วร้อสมปีเข้าจะยกอาจารย์นี้ได้ไหมอาจารย์ได้ไครับเราได้นับแค่ไดเรือกพี่เอกพี่ไ้อกพี่ได้ไหมธรรมดาอันนี้ขมารุบกุจาูษารูษาร้านน สารคามสารคามอันนี้พยันหลวงปู่สานี่ยิงเข้าไม่หนีถ้ามีปืนยิงเข้าไม่หนีไม่ได้ครับต้องทำดีไว้ครับใไปได้ครั้งีนิยมทำเขายกมือไหว้การทำไม่ใช่ลูกมดประเทศไทยเนี่ยวัดพิชดยการเจ็ดพิชัยวัดทำไม่ใช่ลูกนะใชลูกผรุมนี้พราะนี้ ยังไม่เห็นอย